สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ น้ำพริกปลาทู ไข่ต้ม มีหน่อ หลวงอ๋อคืออะไรเจ็บเท่านี้เนาะนี่ กับยอดอย่างนี้ ยอดยอด ยอดนี่ก็ มากิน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 ดีกว่ายอดอย่างกับมัน โอ้ใส่ผักกาดด้วยนะครับ มีผักกาดด้วย อืมอืมอืม หอม มาเร็วมากินข้าวแล้ว
โอ้อยากถ่ายคลิปเขา
มา
กินข้าวกับป้า
เดี๋ยวเดี๋ยว
ปลาอะไรคะ
เดี๋ยวก้างออกก่อนหมอ
สวัสดีค่ะวันนี้หนูจะมากินกับป้า
ปลาอะไร
ปลาอะไรอ่ะ
ปลาทู
ปลาทู
ใช่ปลาทู
อืมจำนี่
กินไข่
ฮะ
กินไก่
กินไข่ด้วยอ่ะ
โอ้ไปสาวเอาไข่ตักมาใส่ลายเพชร ไข่ตักมาใส่ลายนี่
ไข่แดง อืม
อร่อยไหม
อืม
อร่อยไหม
อร่อย
ว้าย
ใช่ค่ะทุกคน
นี่กินเลยน่าน กินข้าวกับไข่ อร่อย
อร่อย
ทำไมมอมแมมอย่างนี้เลยฮะ
แม่
ฮะ ทำไมมอมแมมอย่างนี้
แม่แม่หมูไม่พอง แม่พอง
เหรอ
แม่พอง แม่พอง แม่ผมพูดผลใหญ่ไม่ดัง แม่หมู แม่ผมมาใช้ขี้หมูให้
อืม
เป็นปลา
อ่ะใส่ข้าวด้วย
ข้าวกินยา มียาอย่างกินเหล้ายาเสียงแล้วนะ
อืม
นี่
ไทยไหม
อื
อร่อย
ม
อืม
อร่อย
อ่า